สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2564 นี้ค่ะ เราก็จะทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับ 1 ใครเป็นอันดับ 2 หรือว่าใครเป็นอันดับ 3 ค่ะ เราก็จะยกมาบอกมากล่าวกันให้ทราบกันทุกคนทุกท่านเลยค่ะ คิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 1 มิถุนายนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะในขณะนี้เวลานี้รวมถึงครอบคลุมไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน ดาวพระอังคารก็ยังโคจรทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่ค่ะดาวเจ้าเรือนลาภะทับเนื้อทับตัว โชคลาภมาทับเนื้อทับตัวถือว่าเฮงมากๆเลยนะคะ มีโชคมีลาภมาอยู่กับตัวค่ะ แต่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนแบบนี้ค่ะว่า ไม่อยากจะให้มองในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพียงอย่างเดียว การที่มีดาวโชคลาภมาทับเนื้อทับตัวนั้นอาจจะเป็นข้อดีในเรื่องของการงาน มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือ มีคนรอบข้างให้การสนับสนุน ใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินจะสามารถหาทางออกได้แก้ปัญหาได้นะคะ เพราะว่าดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ และได้โคจรอยู่ในเรือนสุภะนะคะ นั่นหมายความว่าการเงินของคุณมันจะมีความไปได้ มันจะลงตัวลงรอยได้ บริหารจัดการได้สมัยมองว่าเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่จะได้ออเดอร์มา การงานที่จะมีเข้ามาอย่างล้นหลามนะคะ ใครที่ติดหนี้เรายังไม่ได้คืน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินคืนในช่วงนี้ เพียงแต่ในช่วงนี้นะคะ จะต้องบอกสักนิดนึงว่าดาวพระพุธดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณโคจรถอยหลัง หรือว่า ทำการโคจรพักองศาอยู่ในเรือนวินาศสมัยจึงไม่อยากจะให้ความหวังกับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าคุณมีโชคในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการซื้อหวยรวยเบอร์ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคขนาดนั้นเพราะมีข้อแม้อยู่นิดเดียวเองค่ะดาวพระพุธดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในเรือนวินาศอยู่ณตอนนี้นะคะไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธยังโคจรพักองศาอยู่ด้วยนั่นหมายความว่ากำลังค่อนข้างอ่อนนะคะแต่ในเรื่องอื่นๆจะได้รับการเกื้อหนุนจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาหาทางออกได้อย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่านนะคะประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังรับวันที่1มิถุนายนปี 2564 นี้กันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ